พระแม่มหาลักษมีทุรคาเทวี ทรงเป็นอวตารปางหนึ่งแห่งพระมหาอุมาเทวีเจ้า ทรงกำเนิดขึ้นเพื่อทำสงครามกับมหิษาสูรผู้มีเศียรเป็นควายป่า อสูรในสกุลทานพบุตรแห่งอสูรรัมพาและพระนางมหิสี ซึ่งกำเนิดจากลูกหลานในวงวานแห่งพระแม่ธนุ เมื่อครั้งอดีตกาลอสูรรัมพาได้ขอพรให้บุตรของตนมีพละกำลังแข็งแกร่งกว่าพระอินทร์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์แห่งสวรรค์ มหิษาสูรจึงได้ถือกำเนิดขึ้นจากพรนั้น และเมื่อมหิษาสูรเติบโตขึ้นด้วยพละกำลังมหาศาล จึงได้บำเพ็ญตบะบารมี จนได้รับพรให้ตนและกองทัพทั้งหมดไม่สามารถตายได้ด้วยน้ำมือของบุรุษ หลังจากนั้นจึงได้ยกกองทัพขึ้นมาทำสงครามบนสวงสวรรค์กองทัพของมหิษาสูรทั้งหมดล้วนเป็นทหารที่เชี่ยวชาญในการรบ แม้ว่าทวยเทพจะเป็นอมร คือเป็นอมตะด้วยพลังจากการดื่มน้ำอมฤต แต่ก็ยังต้องพ่ายแพ้ในสงคราม เหล่าทวยเทพเทวีทั้งสวรรค์ทุกพระองค์ จึงได้รวมพลังกันสร้างกองทัพแห่งองค์เทวีขึ้นมาเพื่อทำสงครามในครั้งนี้ โดยมีพระแม่อุมาทรงเป็นประธาน แล้วอวตารร่วมกันกำเนิดเป็นองค์พระแม่มหาลักษมี พระนามนี้มาจากพระสิริโฉมอันงดงาม พระศิวะทรงประทานอาวุธเป็นตรี พระวิษณุทรงประทานอาวุธเป็นจักร สังคทา พระพรหมทรงประทานดอกบัว ทวยเทพทั้งสวรรค์ถวายดาบและคันธนู ท้าวหิมวัตถวายสิงโตอันเป็นมหาพาหนะ เมื่อพระแม่มหาลักษมีทรงขึ้นประทับนั่งบนสิงโต จากองค์พระแม่ที่พระลักษณะใจดี กลับเปลี่ยนเป็นพระลักษณะอันน่าเกรงขาม จึงทรงได้รับการสรรเสริญพระนามว่า พระแม่ทุรคา แปลว่า ยากต่อการเข้าถึง พระแม่ทุรคาทรงคุมกองทัพแห่งองค์เทวีทั้งปวงเข้าทำสงครามกับกองทัพของมหิษาสูร โดยมีคณะสัปตมาตริกาเป็นทัพหน้า และทรงเป็นผู้สังหารมหิษาสูรด้วยพระองค์เอง อันเป็นที่มาของพระนามมหิษาสูรเทวี หรือมหิษาสุรมันทินี หลังจากที่มหิษาสูรอ่อนแรงจากการสู้กับพระแม่ทุรคา องค์พระแม่เจ้าทรงเหยียบมหิษาสูรไว้ด้วยพระบาทข้างซ้าย ใช้อาวุธตรีแห่งองค์พระสดาศิวะเจ้า ปักลงบนหน้าอกของมหิษาสูร แล้วตัดเศียรของมหิษาสูรด้วยดาบแห่งทวยเทพทั้งปวง เชื่อกันว่า สีที่พระแม่ทุรคาทรงโปรด คือสีขาว ข้อห้ามในการบูชาพระแม่ทุรคา คือห้ามถวายธุรวา หรือหญ้าแพรก ตามหลักวิชาแห่งวัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย เชื่อว่าการบูชาพระแม่มหาลักษมีทุรคาเทวี เป็นการขอพรชนะอุปสรรคและศัตรู ขอให้ชีวิตสุขสมบูรณ์ไปด้วยเสน่หาและความมั่งคั่ง สมบูรณ์เพียบพร้อมไปด้วยอำนาจ และสุขภาพแข็งแรง ทั้งเป็นการขอพรให้เหล่าทวยเทพเทวาและเทวีเกื้อหนุน บทบูชาพระแม่มหาลักษมีทุรคาเทวี โอม ศรีมหาทุรคามาตานมัต 5 จบ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ 21 สะพานควาย